วันนี้เนี่ยพิเศษอีกแล้วผมมีของขวัญมาฝากชาว 400 FC รายการเลยครับผมนี่ ของขวัญจากแบรนด์ Lamborghini แต่เราไม่บอกนะว่าข้างในคืออะไร กติกาง่ายๆนะครับ กด subscribe ช่องเรากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ใน Facebook และที่สำคัญก็คือเม้นเล่าประสบการณ์ ค่าซ่อมรถที่มันอยู่ๆขับแล้วมันพังเนี่ยไม่ได้ชนนะ โอ้โหซ่อมอะไรมันแพงสาหัสแค่ไหนเซ็งยังไง มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปอ่านแล้วก็จะเลือก 5 คนที่เล่าแล้วโอ้โหโดนใจที่สุดเนี่ย5รางวัลรับไปเลยนะแล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบผมบอกเลยว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนมากๆ ไปค่าซ่อมทั้งหมดก็คือ 100,000 บาทครับผม
Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night.
โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจนะครับและนี่คือ
อาซิมแนนค่ะ
Channel Life Car BKK ตามติดชีวิต4ล้อครับผมวันนี้นะเพื่อนๆพิเศษมากๆเพราะว่าผมเนี่ยจะพาซิมแนนช่วยถือกล้องเนี่ยไปเลี้ยงฉลองนะที่ทำงานอยู่กับช่องของเรามา3 ปีเต็มๆ
เย้ วันนี้เธอจะพาเขาไปกินอะไรดีๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนี่ยทำงานกับเธอมา3 ปีเขาได้กินแต่หมูกระทะหมูจุ่มข้าวขาหมูจนหน้าเขาเป็นหมูไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าวเธอไม่ชอบเหรอ
ชอบ
<laughs> ก็ดีเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินข้าวขาหมูเจ้าเด็ดนะครับ
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาถ้าเกิดว่าเธอชอบกินเขาก็สบายเลยทำงาน3 ปีจ่ายแค่300 บาทนะเพื่อนๆคุ้มค่ามากๆ
ไม่เอาวันนี้เขาอยากไปกินโอมาคาเสะเนื้อมันลดราคาอยู่เหลือแค่1,000 กว่าบาทเอง
รอแพงอ่ะไม่เอา
อืม ถูกมากแล้วราคาเนี้ย
กิน 2 คนก็ 3,000 กว่าอยู่ดีอ่ะแพง
โอ้โหเดี๋ยวเขาจะช่วยทำงานช่วยถือกล้องแล้วก็จะไม่บ่นเลยเนาะ
โอเคในครบ3 ปียอมเสียตังค์มั้งก็ได้มะ
เย้
เนื่องจากฟ้าฝนน่าจะถล่มเราก็เลยขับเจ้าไอ้ข้าไปอีกแล้วคือคันนี้คุ้มมากๆนะใช้แค่3 ปีนะวิ่งไปทะลุแสนแล้วอ่ะเพื่อนๆจะเห็นนะเราก็ไปทุกที่นะครับการใช้รถ SUV เนี่ยมันสบายนะน้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัวอะไรเยอะหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยหิวยัง
หิวแล้ว
ไป
เพื่อนๆวันนี้นะคะพวกเราก็จะไปกินโอมาคาเสะเนื้อที่อยู่ที่สุขุมวิท 63 ไปดูในอินสตาแกรมมาแล้วน่ากินมาก
รูปอะน่ากินมาก
อุ้ยเธอรถเป็นไรอ่ะ
เธอได้ยินเสียงปะ
เออได้ยินเสียงเฮ้ยจะได้ไปกินปะเนี่ย
รอบมันขึ้นน่ะเร่งไม่ไปอ่ะบางทีรอบมันก็ไม่ขึ้นมันก็ตกมาต่ำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชิดซ้ายกันดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวคอยโทรหาศูนย์ VF ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นอาการแบบนี้คงขับไปไม่ถึงนะ โทรเช็คกับช่างที่ศูนย์ก่อนนะครับเกิดอะไรขึ้น
ความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อมิเลเนียมออโต้ทุกสาขา สามารถติดต่อเราได้ที่หมายเลข
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับรถ BMX 5ทะเบียน777นะครับมันเร่งไม่ขึ้นนะครับหมายถึงว่าบางทีมันมีรอบแต่ความเร็วมันไม่ขึ้นครับ
งั้นลองเอารถเข้าไปเช็คในศูนย์ก่อนดีกว่านะครับ
คือพี่แนะนำว่าให้เอาเข้าศูนย์ก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพื่อให้ช่างของเราอะครับดูว่ารถของท่านนั้นเป็นอะไรครับ
อ๋ อโอเคแต่ว่าการนี้มันยังพอขับได้อยู่ใช่ไหมครับ
พอขับได้ครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมเอาเข้าไปเช็คก่อนเลยดีกว่าขอบคุณครับ เอาเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ออกมานั่งรอที่ร้านกาแฟนี่ไงเธอก็ถือว่าวันนี้เขาพาเธอมาเลี้ยงกาแฟนะ
เนี่ยมีแค่คอนเฟกคาราเมลกับกาแฟหนึ่งแก้ว
เย้คุ้มมากเลยวันนี้โอ้โหเมื่อกี้ขอคิวช่างเขาด่วนนิดนึงบอกช่วยดูให้ผมก่อนว่ารถเป็นไรนะก็น่าประมาณชั่วโมงนึงเดี๋ยวเขาก็ส่งบิลมาว่าเป็นอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆโอเคแป๊บนึงเมื่อกี้ผมก็โทรไปหาช่างบอกขอคร่าวๆก่อนได้ไหมพี่เป็นอะไรเขาไปลองมารู้สึกว่าจะเป็นที่ระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงกับพวกเซ็นเซอร์แรงดันต่างๆนะอันนี้คร่าวๆฟังดูยิ่งใหญ่นะเพื่อนๆ
โหเธอรถจะเป็นอะไรมากไหม เอ๊ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรป้า เพราะว่าเธอยังมี BSIU
จะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมันหมด BSI ไปแล้วย่าวิ่งเกินแสนไปแล้วฉะนั้นเนี่ยต่อไปถ้าอะไรพังขึ้นมานะระบบไฟฟ้าเครื่องเกียร์ ECU เขาต้องจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์ เอาละเพื่อนๆเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความจริงนี่ผมยังไม่ได้บอกกับซิมแนนนะเดี๋ยวเขาตกใจซิมแนนเดินไปเข้าห้องน้ำอยู่อย่างที่เพื่อนๆรู้นะว่ารถผมเนี่ยมันเป็นเครื่อง4สูบเทอร์โบคือวันก่อนน่ะฝนมันตกหนักมากช่วงก่อนบ้านผมเนี่ยมันมีน้ำท่วมที่ช่างก็ถามว่านี่เราไปขับน้ำท่วมมาใช่ไหมก็ใช่แต่มันก็ลึกนิดหน่อยแต่นี่มัน SUV เขาเลยส่งมาว่านี่เรียบร้อยครับต้องเปลี่ยนเทอร์โบแล้วไอ้ที่เร่งไม่ขึ้นน่าจะมาจากเซ็นเซอร์คันเร่งด้วยกับปั๊มเชื้อเพลิงไฟฟ้าค่าซ่อมทั้งหมดก็คือประมาณ 100,000 บาทครับผม100,000บ้าไปแล้วเอาซิมแนนมาแล้วเธอซิมแนนมาแล้วอ้าว
เป็นไงบ้างสรุปเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาช่วยออก อย่าทำหน้าเซ็งสิ
นี่อยากช่วยออกใช่ไหมอ่ะเอาค่าซ่อมไปดู
โอ้โหเธอทำไมมันแพงอย่างเงี้ย โอเค งั้นวันนี้เราไม่ต้องไปกินอะไรดีๆแล้ว เอาเงินไปซ่อมรถเธอดีกว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเขาช่วยออก
โอเคเธออยากช่วยออกใช่ไหมมีความคิดที่ดีมากงั้นวันนี้เธอช่วยออกให้เขาแค่ 4,200 บาทพอ
ฮะ น้อยไปป่ะเธอ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจ
งงอะดิ 4,200 อ่ะก็ซ่อมได้ทุกอย่างแล้วครับผม
เพราะอะไรไม่เข้าใจ
งงใช่แล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าผมมี
งง
carmana ประกันอะไหล่ ก่อนอื่นเลยนะเพื่อนๆต้องบอกก่อนว่า carmana ประกันอะไหล่รถยนต์เขาเนี่ยไม่ใช่แบบประกันภัยรถยนต์นะเพื่อนๆประกันภัยเอาไว้เวลามีอุบัติเหตุเขาก็จะซ่อมแซมให้เวลาเฉี่ยวชนต่างๆแต่ประกันอะไหล่ของ carmana คือการรับประกันอะไหล่ของรถสิ่งต่างๆที่อยู่ในรถเรามันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุก็เสียตามอายุการใช้งานของมันได้และเมื่อถึงวัน นั้นเราก็ไม่ต้องปวดหัวกับค่าซ่อมเปลี่ยนอะไหล่หลายๆหมื่นหรือหลักแสนเพราะเขารับประกันเปลี่ยนให้เพื่อนๆฟรีทั้งหมดครับผมเหมือนเคสรถ BMW ของผมเลยโดยราคาแพ็กเกจเริ่มต้นแค่ 4,200 บาทเท่านั้นก็จะคุ้มครองอะไหล่และรถยนต์ของเพื่อนๆสูงถึง 100,000 บาทคุ้มสุดๆเหมือนเคสของผมซ่อมเป็นแสนจ่ายแค่ไม่กี่พันมีเงื่อนไขเล็กๆนิดนึงรถเพื่อนๆเนี่ยต้องผ่านการตรวจสภาพจาก Carmana ก่อนและอายุไม่เกิน 10 ปีหรือวิ่งไม่เกิน 150,000 กิโลเมตรที่เหลือก็แค่โทรหา Carmana เพื่อเข้าขั้นตอนการรับบริการทำประกันอะไหล่ง่ายๆรู้ผลไวคุ้มครองสบายใจสุดๆและก็สามารถทำได้ตั้งแต่รถญี่ปุ่นยันรถยุโรปเลยครับและแน่นอน Carmana ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้กับชาว Life of Car BK อีกแล้วแค่บอกว่ามาจากช่องของเรารับไปเลยส่วนลด 1,500 บาทเป็นค่าตรวจสภาพรถให้เพื่อนๆก่อนทำประกันอะไหล่ฟรีๆไปเลย
โหมันเป็นแบบนี้นี่เองแสดงว่าเธอแอบไปทำมาก่อนแล้วล่ะสิ
มีของดีๆแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องเอามาบอกต่อใครจะไปรู้ว่าขับอยู่รถหมดประกันไปแล้วเนี่ยมันจะพังวันนี้พรุ่งนี้เราเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อนะ
ว่าแต่มันคุ้มครองทั้งคันเลยเหรอเธอ
โอ้โหเธอจะให้พูดเนี่ยต้องบอกว่าเกือบทั้งคันถ้าจะให้เขาไล่รายการเนี่ยเยอะมากๆเดี๋ยวจะพูดไม่หมดเอาเป็นว่าหลักใหญ่ๆเขานะเพื่อนๆคุ้มครองเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าระบบเกียร์ระบบเชื้อเพลิงแล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะมากๆเรียกได้ว่าแทบจะทั้งคันถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจไปดูรายละเอียดเต็มๆได้ที่ลิงก์ top comment ที่ผมจะแปะไว้ให้นะครับคุ้มมากๆแนะนำเพื่อนๆจริงๆก็อย่างวันนี้เราไม่ต้องเสียเงินเป็นแสนแล้วเสียแค่ 4,200 ก็เหลือเงินอีก 95,800 บาทพาซิมแนนไปกินข้าวต่อได้แล้ว
เย้ เย็นแล้วหิวพอดีไปกินกันเลยค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็มาถึงที่ร้านนิกูเต้ยอาราตะแล้วนะคะ อยู่ที่สุขุมวิท 39 ร้านนี้ตั้งอยู่ในโรงแรมซิตี้รีสอร์ทนะคะ search Google Map ตามนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะคะทุกคน
ร้านอะไรครับวันนี้
อาราตะนิคุเตะ
ขอฟัง original หน่อยได้ไหมครับ
อาราธานิคเตครับ
ร้านนี้เราดูมาจากพี่บู
ฝากบอกพี่บูมนะครับว่าต้องมาเลี้ยงพวกผมร้านนี้อีกรอบหนึ่ง
แล้ววันนี้เราก็มีเพื่อนมาด้วย3 คน
ครับ
เล่นใหญ่แบบ
ใช้ได้ใช้ได้ผ่านผ่านอนาคตไป GDH แน่นอนช่อง 7 ขวานฟ้าหน้าดำวันนี้ถือว่าเรา save เงินไป 95,800 บาทคือว่าเราเนี่ยเสียเงินนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราเสียแค่ 4,200 นะที่เหลือเนี่ยเราให้พี่ Carmana ประกันอะไหล่ของเราดูแลนะครับน่ารักสุดๆนะก็แน่นอนนะครับวันนี้เราก็จะเลี้ยงเธอเลย50 รอบ
50 รอบ
เลี้ยงคอร์ส50 รอบยังเหลือ
เออใช่
process ช้ามากอันนี้ Windows อะไรครับ
Windows 8
มันมีแต่7กับ10
เอาเหรอ <laughs> ตอนนี้เชฟก็เริ่มทำแล้วนะคะเพื่อนๆ และสำหรับคอร์สที่เรามากินในวันนี้นะคะ เราสั่งคอร์สแบบธรรมดาก็คือคอร์ส 3,500 มี 14 อย่าง ส่วนเพื่อนของเรา extra ค่ะ นางสั่งคอร์สพรีเมียม 5,000 ค่ะ 15 อย่าง
ไซส์ อย่าง ก็จะเพิ่มน้ำชาอีก1แก้วก็เป็น15อย่าง
ดู ดูนะ
หิวยัง
หิวมาก
ตื่นเต้นไหมนานๆจะได้มากินของดีๆ
ตื่นเต้นเพราะเมื่อกี้เพิ่งกินหมูปิ้งไป
<laughs> ใช่เมื่อกี้อุตส่าห์ไปเดินที่พารากอนนะ
กิน ซื้อหมูปิ้งแล้วก็นั่งกินตรงที่นั่งฟรีอ่ะ
แบบนี้แหละประหยัด กินเรียบร้อยครับไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นอันนี้คอร์สแรกของเรานะครับ
ยามาคุราเกะแล้วก็
หอยเชลล์
กิมจิหอยเชลล์ยูบะอาหารเกียวโตนะคะเป็นเต้าหู้อันนี้
ชีส
ชีส
ยูสุ
ยู
โอเค
สุชีส
เจ๊งแน่นอนครับการทำรีวิวอาหารวันนี้ ปูภาษาญี่ปุ่นว่า
คานิ
กุ้ง
กุ้ง
ภาษาญี่ปุ่น
เอบิ
ถูกไหมครับ ค้างคาวภาษาญี่ปุ่น
บัตโต
และเมนูนี้ก็คือ ซีฟู้ดค็อกเทลกุ้งปูเจลลี่สาหร่ายอันนี้ก็คือเป็นคอร์สที่2โอ้โหไม่พูดพร่ำทำเพลงครับรีบจ้วงก่อนเลยนะ
อันนี้เป็นหอยเชลล์ เย็นๆแล้วก็มีเจลลี่ผสม
จานที่ 5,000 พรีเมียมเนี่ยเขาจะใส่เป็นไข่ปลาคาเวียร์ส่วน 3,500 เนี่ยจะ save cost ไหนใส่คาราสึ
อร่อย มันรู้สึกดิบๆแต่ว่าไม่คาวเลย เป็นเนื้อที่เขาหมักสาเกมานะคะเพื่อนๆกินแล้วต้องเมาแน่ๆแล้ว
เมายังครับ
ยังไม่ได้กิน
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อร่อยมากครับ
การกินโอมากาเสะคืออะไร
ก็คือเป็นการกินแบบตามใจเชฟนั่นเองค่ะเชฟอาจจะเป็นคนเลือกวัตถุดิบแล้วก็เลือกเมนูอาหารให้เราก็คือเราไม่มีสิทธิ์เลือก
จ่ายตังค์อย่างเดียว
ใช่
ก็คือต้อง
แต่ว่าเขาก็จะเลือกสิ่งที่อร่อยอร่อยมาให้เรา
สำหรับคนที่ไม่กินปลาดิบนะครับเชฟทำหน้าตกใจใช้กินแบบปลาดีๆเอาไป burn เสียรสชาติ
เพราะอะไรถึงไม่กินของดิบ
มันแปลกๆอ่ะคือกินได้ที่เดียวคือต้องไปกินที่ญี่ปุ่นเรื่องมากปะนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยไม่ค่อยกินของแพงนะเพื่อนๆเพราะว่ากินไม่เป็น อย่างเงี้ยกินได้เรามาดูโคตรเซียนด้านปลาดิบกันนะครับปกติก็กินอะไรดิบๆอยู่แล้วนะ
ลาบก้อย
วันนี้ได้อัปเกรดมากินปลา อร่อยไหม
อร่อย
สู้ลาบก้อยได้เปล่า
อร่อยคนละแบบ
มาแล้วครับฟิงเฮ้ย ไม่เห็นมีเลย
ไม่ได้ไม่ผ่าน เราเล่นกันไม่ผ่านไม่หา
ไม่หา โอเคเต้าหู้งาขาว อร่อย
นุ่มมากเขาเอาลงไป
ก็เมื่อกี้กินเต้าหู้ไปใช่
ไม่ให้เพราะเขาเอาเนื้อลงไปจุ่มในน้ำซุปชาบู
นี่นะครับเป็นอูนิจากฮอกไกโดเนมุโระพร้อมกับคุโรเชียวเกลือดำ อันนี้คือวากิวนิกิริ top ด้วยพอนสึกิริ ฟาบเขาให้
ความอร่อยมาก
เปลือกปูอร่อยไหมครับ
หวานเจี๊ยบ
เชฟไม่อธิบายกินเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นเนื้อย่างแล้วก็มีวาซาบิดอง
วาซาบิดองนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆก็คือวากิวยากิสุกิแล้วก็โรยด้วย black truffle แล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปน่ากินมาก
อร่อยมีแบบรสชาติของน้ำยากิสุกี้ที่แบบหวานๆนะคะแล้วก็หวานๆเค็มๆอ่ะ มันก็มีความหนึบๆจากไข่
นี่นะครับพิธีกรใหม่นะครับฮอตลิส4ล้อนะครับกินคอร์สแพงนะครับ
มีคนมาเลี้ยงนะครับ ก็เลยต้องกินแพงหน่อย
เผ็ดทรัฟเฟิลนะครับโอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ละลายในปาก
เอาอร่อยไหมละลายละลายจานผมเนี่ยแค่กินเนี่ยต้องบอกเลยว่าขออีกจานไม่อิ่ม <laughs> วากิวฮิเรคัตสึน่ากินอีกแล้วใส่กับเกลือขาวหน่อย หอมมาก
นี่คอร์สสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะข้าวหน้าเนื้อวากิวไข่โนมิค่ะ อิ่มมากค่ะข้าวมันแบบเข้ากับเนื้อมากแต่ว่าต้องใส่วาซาบิลงไปด้วยนะคะเพราะว่า
อิ่ม
เพิ่มรสชาติความเผ็ด
และแล้วจานที่ซิมแนนรอคอยนะครับไม่สนใจเลยครับซัดไปเรียบร้อยหนึ่ง
ค่ะที่ชอบที่สุด อร่อยมากหวานโมจิก็คือหนึบหนึบเย็นเย็น
จานไหนเด็ดสุดครับวันนี้ จานนี้ ฟินสุดๆอร่อยไหมครับวันนี้
เป็นมาก อร่อยค่ะอิ่มมากตอนแรกอะแอบกลัวว่าจะไม่อิ่มแต่ว่าสุดท้ายคือแบบโอ้พุงใหญ่มาก
คุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้มราคามาก
คุ้มค่า อร่อยไหมครับวันนี้
แล้วก็ ingredient
อร่อยครับ ถือว่า ingredient อร่อย
เป็นไงครับวันนี้สองคนหมื่นกว่า
อร่อยมากครับ
พูดดีๆเนี่ยเชฟถือมีดอยู่นะมีดอยู่ใกล้ๆด้วย
อร่อยจริงๆครับ แต่ว่าคงต้องมาม่าอีกเป็นเดือนครับ
<laughs> เชฟอร่อยไหมครับวันนี้
อร่อยมาก ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณวันนี้ก็ต้องขอบคุณเชฟด้วยนะครับผม
ありがとうございます
ขอบเชฟชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่ออิซาโอครับ head chef ครับ
ครับ
ผมทำอาหาร25 ปีที่แล้วครับฝรั่งเศสอิตาลีไทยทำได้ครับแล้วก็รสชาติไม่เข้าใจ ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับโย่เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนอย่างเงี้ยอิ่มไหม
ขอบคุณนะครับ
มันโดนขนตาเขา
เอาเหรอถือว่าใช้ได้นะถ้าใครอยากจะมาลองโอมากาเสะเนื้อนะผมก็มองว่าในราคาที่ไม่แพงมากเกินไปรสชาติก็โอเคด้วย
ใช่
เชฟ import จากญี่ปุ่นนะเพื่อนๆแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Sponsor ใหญ่ใจดี carmana ประกันอะไหล่นะเพื่อนๆคุ้มค่ามากๆดีมากๆทุกคนควรจะมีไว้
ใช่แล้วก็จะเหลือตังค์มากินข้าวต่อแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ่ายเพียง 4,200 บาทวันนี้
ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับเพื่อนๆเอาล่ะและแน่นอนที่สุดนะเพื่อนๆต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตามดูคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ขอโทษด้วยเป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ